ทุกคนก็ไปชม intro กันเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปกันดูเขาเล่นกันเลย ชอบใช้ปืนนี้มากเลย มันชื่อปืนอะไรวะ M500 มันใช่แอดคาร์ครับ นี่เราต้องลงไปทางนี้เพราะว่าอะไรเหรอ อันนี้อีฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมเราต้องลงไปทางนี้ด้วย ต้องไปถาม GM เอาเองแล้ว ยิงขู่กัน
First blood.
เริ่มยิงกันแล้วเห็นปะ เอาแตกอะครับ แตก มันแตกอะครับทุกคน คือมันแตก มันแตก มันแตกอะ โอ้ย นี่ก็พันเลือด เดือดเละ
Double kill.
ตายว่ายังไงก็ตายอะ ใช่จีอันเนี้ย G18 นี่มันเท่นะ ตาย ผมตายอยู่คนเดียวเพราะว่า ไม่รู้นี่ผมหมายเลข 2นะ เห็นไหม มิม R2 อ้าว ตายข้างๆกูเลย มานะครับชนะ เพราะอีกตัวหนึ่งมันวงตาย มันติดวงตาย นะครับเหรอ อะไรครับผมสตรีมอยู่ครับ เขาหลับแล้วคุณก็อยาก
นานหรือยัง
สักแป๊บหนึ่งนี่ครับ
นานหรือยัง
สักแป๊บหนึ่งครับ มาครับผมหน้ากากผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ โอ้ยเจ้าเกมก็ไม่เห็นหรอก
หลับแล้วก็ต้องปิดโทรศัพท์
คันจังวะ เอ้าอุ้ยอุ้ยน่ารู้ได้รู้ได้รู้ได้รู้เฮ้ยโอ้ย โอ้ยหน้ากากกูแต่ทุกคน ตะกี้ผมจะเอาสติกเกอร์อันไว้นะ
อะไร
นอน
โอ้ย
ไปจุดแล้วไปจุดแล้วไปจุดแล้วแม่งยิงเป็นปืนกลเลย
ไปไป อืมอืม
โอ้ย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 เจ็บเจ็บโอ้ตายคาที่ทุกคนบอกแล้วตายคาที่
ไม่ได้เดี๋ยวนี้ อืม อืม
ลบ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 
มึงเขียนด้วยมึงเขียนด้วยมึงเขียนด้วย
เหม็นปาก
ไม่มีเพื่อนอยู่ตรงนี้เลย
อ้าวโอเคโอ้
อ้าวแตกสวยไม่สวย ยังฆ่าไม่ได้ใช่
เหม็นจริงอ่ะ
แต่ก็
เฮ้ยคุณโบโบหน่อยผมสตรีมอยู่ กูจะตายไหมเนี่ยเร็วๆรีบชนะหน่อยสิเพื่อนมาตายไปแล้วคนหนึ่ง เพ่งมิงมงมิงเดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์เอา
ปิดแอร์นอนยัง
อืม
นอนหรือยัง
จะข้างนอก
โอ้โห
แม่เปิดแอร์เลยไหม
ไม่ เอาเลย
ไม
แม่
เราไป่ทำงาน
ปิดตอนก่อนนอนก็ได้ มันร้อน
แม่เปิดแอร์เลยนะ
อาบน้ำ
หืม
แม่
ปั๊บ
เปิดแอร์เลยนะ
ปั๊บ
ทุกคนถามว่าทำไมผมกระซึกกระเซิงไม่รู้เหมือนกันนะผมมันก็กระซึกกระเซิงเป็นธรรมดา เฮ้ย1,900เดี๋ยวนี้แพงแม่งโคตรแพงเลย GM อ่ะแม่งอัปเกรดเสียงพัดลมแอร์มันดังจังวะ เล็ง เนี่ยผมชอบมาเล็งตรงเนี้ยเล็งตรงนี้ใช่ปะแล้วก็นอน แล้วก็เล็ง เห็นปะเห็นปะ นอนแล้วก็เล็ง
เนม
มาดิเพราะผมรักเข้าฟ้า
เนม
ครับ
ยายบอกให้ไปนอนด้วย
เดี๋ยวไป
แปรงฟันยัง แบบ อะไรแบบ แปรงฟันหรือยัง
นั่นก็คือว่าปัจจุบัน
ทำไมปากยังเหม็นอยู่เลยแปรงฟันเดี๋ยวนี้
ไม่อาบน้ำ
เอามาปุ๊บปึ้ง
แปรงน้ำ
ไม่อยากพูด อ้าวพี่ไปบอกว่า
ลงแม่งเลย
อาบน้ำหน่อยเห็นไหม
ไม่
อะไร
ไป
เพื่อน
อืมน้ำสกปรกอยู่
เฮ้ยแล้วเหลือกันแค่ 2 คน
ไม่
ทุกค
อืม
น
ยิ้ม
อะไร
ไปอาบน้ำ อื
มา
ม
แต่ครับ
อะไรอีกจะดีรู้บ้างว่าเวลาพี่เองบอกว่าจะอาบน้ำให้หน่อย
มันต้องตัดสินแหละใช้ชุดนี้
เป็นไง เป็นไง
ใช้ในแม่งเลย เดี๋ยวทนายยิงแม่งที่แต่ตรงนี้ก็จบแล้วครับทุกคน เนี่ย นั่งเล็งอยู่ข้างหลัง
โอ้โอ้โอ้เจ็บ
ไม่ได้ดูวง
โอ้ย
เอาไปอาบน้ำ
ไม่อยากเลย
Double kill.
ไม่ทนไม่ไหวแล้ว เพื่อนเราตายกันไปหลายคนแล้ว เพื่อน ชี้
ไม่เอาไม่ต้องลูบละ
เร็ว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 ไป ไปบุกบุกบุกมาดูข้างหลัง
Double kill.
อะไรนะ แพ้ทุกคนก็จะว่าแพ้ เออวันนี้ มาเราตัดสินก็ได้ ใช้ตัว กับระเบิดตั้งดับว่า แม่ป้าหนิงกลับไปแล้วเหรอ
อืม
อ้าวจริง เขามันคนมาเก่งครับ เขาผมใช้ที่ตั้งของโทรศัพท์ของอะไรผมก็ไม่รู้แต่ตอนนี้กล้องของผมมาแล้ว แม่งแล้วระเบิดกูไม่เท่ากัน
First blood.
เชื่อดิมต้องมีใครอยู่แล้วมั้ง ไกลมาก
อ๋อ อ๋อ
ถ้ายิงแล้วคือยิงตายครับ
ฮะ
สรุปกูต้องเอากี่อันวะ
เห็นเปล่า
โบยากครับ
แปรงฟัน
ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย